วัลลียากุ วิญญาณอาฆาตแห่งวัดกำพร้า เรื่องเล่าสุดสะพรึงที่คนกลัวผีต้องฟัง เตรียมตัวขนลุกซู่ เรื่องราวของวัลลียากุไม่ใช่แค่ตำนานผีทั่วไป แต่เป็นประสบการณ์จริงที่หลอกหลอนผู้คนมานักต่อนัก คุณกล้าพอที่จะฟังเรื่องราวสุดเฮี้ยนนี้จนจบหรือไม่ เรื่องราวของวัลลียากุผีสาวแม่ลูกอ่อนสุดเฮี้ยนแห่งสมุทรสาคร เป็นเรื่องเล่าที่ชาวบ้านแถววัดกำพร้าต่างยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหลายคนเคยเผชิญหน้ากับความน่ากลัวนี้ด้วยตัวเองทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งน่าขนลุก วัลลียากุหญิงสาววัย 19 ปีพร้อมลูกน้อยวัย 3 ขวบและลูกในท้องอีกคนเธอเป็นคนต่างด้าวที่พลัดพรากจากสามีในสมุทรสาครโชคชะตากลับเล่นตลกเมื่อเธอถูกรถชนเสียชีวิตอย่างน่าอนาถกลายเป็นศพไร้ญาติที่วัดกำพร้า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสยอง หลังจากวัลลีเสียชีวิตเรื่องราวหลอนๆก็เริ่มขึ้นที่วัดกำพร้าวิญญาณของเธอปรากฏกายให้เห็นอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ชาวบ้านมักเห็นวัลลีจูงมือลูกเดินอยู่หน้าวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดร้านค้าแถวนั้นต่างพากันปิดร้านตั้งแต่หัววันเพราะหวาดกลัวความเฮี้ยนของเธอ ในยามดึกสงัดเสียงเพลงกล่อมเด็กที่เย็นเยือกจะดังแว่วมากับสายลมเสียงนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเสียงของวัลลียากุที่กล่อมลูกน้อยในความมืดมิด เสียงเพลงกล่อมเด็กที่ดังแว่วมาในความมืดมิดชวนให้ขนหัวลุกซู่ใครได้ยินเป็นต้องรีบวิ่งหนี วินมอเตอร์ไซค์รายหนึ่งเคยเจอดีเมื่อรับสองแม่ลูกจากหน้าวัดไปส่งที่ท่ารถแต่ระหว่างทางสองแม่ลูกกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทิ้งไว้เพียงความหวาดผวาให้กับวินมอเตอร์ไซค์ในงานวัดแห่งหนึ่งชิงช้าสวรรค์กลับมีสองแม่ลูกขึ้นไปนั่งด้วยแต่เมื่อชิงช้าวนลงมากลับไม่พบใครทำให้ต้องเก็บชิงช้าสวรรค์หนีแทบไม่ทัน เรื่องราวสุดหลอนที่เกิดขึ้นในงานวัดเมื่อมีเสียงผู้หญิงตะโกนออกมาจากลำโพงว่าหนวกหูลูกกูจะนอนทำให้ผู้คนต่างพากันแตกตื่นและหนีกลับบ้านเพราะรู้ดีว่าเสียงนั้นคือเสียงของวัลลียากุ เสียงนั้นดังสนั่นไปทั่วงานวัดทำให้ทุกคนต่างพากันแตกตื่นและหนีกลับบ้านงานวัดที่เพิ่งเริ่มต้องหยุดลงทันที เรื่องราวของวัลลียากุโด่งดังจนถึงรายการคนอวดผีและริวจิตสัมผัสได้แนะนำให้ผู้ที่ขับรถชนวัลลีมาขอขมาและทำพิธีศพให้เธออย่างถูกต้อง หลังจากพิธีกรรมจบสิ้นลงชาวบ้านก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ใครจะรู้ว่าวิญญาณของวัลลียากุจะกลับมาหลอกหลอนอีกเมื่อไหร่ เรื่องราวของวัลลียากุยังคงเป็นตำนานที่เล่าขานกันในย่านวัดกำพร้าศาลเล็กๆที่สร้างขึ้นเพื่อไว้อาลัยให้กับเธอเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเฮี้ยนของผีแม่ลูกอ่อนตนนี้จะไม่มีวันถูกลืม คุณกล้าพอที่จะไปเยือนวัดกำพร้าและสัมผัสบรรยากาศสุดสะพรึงนี้ด้วยตัวเองหรือไม่ อย่าปล่อยให้ความกลัวครอบงำกดไลค์กดแชร์เรื่องราวนี้เพื่อส่งต่อความน่ากลัวให้เพื่อนๆของคุณและถ้าคุณมีประสบการณ์หลอนๆเกี่ยวกับวัลลียากุอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์เล่าให้เราฟังกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องผีสุดหลอนเรื่องต่อไป